สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ ผมเตรียม ทำกระทงที่จะไปขายในงานนะครับ ก็ทำตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ผม เป็นกระทงใบเตยนะครับ ใบเตยเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผม นี่ครับผม ก็ ทั้งทุกอย่างนะครับ ยกเว้นตัวถาดมันนะครับ จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ผมนอกนั้นเป็นใบเตยทั้งหมดนะครับ นี่ครับดูให้ดูรายละเอียดนะครับ อันนี้ทำเป็นดอกไม้นะครับ โดยการ พับนะครับ ผม พับใบเตยให้เป็นดอกไม้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่ารายละเอียดแต่ละอย่างนะครับ ผม สามารถทำเองได้นะครับ ทุกๆปีนะครับ พวกเราสามารถทำได้นะครับ ผมวิธีทำกระทงด้วย ใบเตยนะครับ ผม อ่ะนี่ก็คือวิธีการพับใบเตยเนี่ยเอาทั้งทั้งใบนะครับ ทั้งใบนะครับ อ่าดูนะครับ นี่ครับดูช้าๆนะครับ ผม ปึ๊บนะครับ อย่างนี้นะครับ พวกเราสามารถดูตามนะครับ แล้วก็ดูหลายๆครั้งนะครับ วนๆ เดี๋ยวก็ทำเป็นนะครับ ผมทำตามขั้นตอนนะครับ ดูแล้วดูอีกเดี๋ยวเข้าใจนะครับ ผม ครับ พับม้วนพับม้วนนะครับ ความจริงก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ผม เป็นการคิดนะครับ ผม ดีไซน์งานออกมาครับ ซึ่งก็เห็นในหลายๆที่เขาก็ทำกันแบบนี้นะครับ ผม ทำดอกไม้ทำเป็นช่อแจกันก็ได้นะครับ นะครับ พับแบบนี้นะครับ คือจะพูดยังไงก็ไม่ละเอียดเท่ากับดูนะครับ แล้วก็ทำไปด้วยนะครับ เราสามารถเอาดอกไม้เนี่ยไปเหน็บ ใส่หน้ารถได้นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ พับขัดพับขัดไปเรื่อยนะครับ ผม ทำขายได้นะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้คือทำดอกไม้นะครับ ผมทำดอกไม้ตัวนี้เพื่อจะนะครับ ไปเป็น เอาใส่ในกระทงแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ดูต่อนะครับ พวกเราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ผม อ่า ง่ายๆครับ ถ้าไม่เข้าใจดูซ้ำนะครับ ดูซ้ำ แล้วก็ดูดูวิธีการล็อกไว้นะครับผม staple ครับ ถ้าไม่ใช้ staple ก็ ไม้กัดนะครับผม เห็นไหมครับ สวยนะครับผมเป็นดอกไม้นะครับ อ่า แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการพับดอกไม้ เพื่อจะใส่ในงานประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ใส่กระทงนะครับ ใส่กระทง ใส่แจกันนะครับ หรือไม่ก็ ทำเป็น มาลัยนะครับผมทำเป็นดอกดอกไม้มาลัยห้อยหน้ารถนะครับ หรือทำเป็นแจกันตั้งที่หน้ารถก็ได้นะครับผม ตั้งบนหิ้งพระหรือโต๊ะรับแขกนะครับ จะสวยมากนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมตลอดนะครับ เมื่อดอกเมื่อใบเตยแห้งก็ยังมีกลิ่นหอมนะครับผม ครับ อ่า ตอนนี้ก็ อันนี้เป็นการพับกลีบกระทงโดยใบเตยนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ที่เราตัดมาแล้วนี่ประมาณไม่ถึงฝ่ามือนะครับ เนี่ย แล้วก็พับเข้าไปอย่างนี้ แค่นี้ครับ แล้วก็ใช้ staple อย่างนี้นะครับ วางไว้รวมๆกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ง่ายนิดเดียวนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับ กระทงนะครับที่ทำไว้นะครับ ได้เยอะแล้วนะครับผม ขายอันละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ความจริงงานชิ้นประเภทนี้นะครับ เขาจะขายอยู่ที่สี่สิบถึงห้าสิบบาทนะครับผม แต่ว่า ของผมทำนะครับ แบบบ้านๆนะครับผมขายยี่สิบบาทชีเลย นะครับ ตอนนี้ได้ประมาณยี่สิบอันนะครับยี่สิบอัน อันนี้ให้ลูกสาวฉีดนะครับ ฉีดเพื่อพรมน้ำไม่ให้ ก็พูดถึงว่านะครับ ตอนเย็นเราก็ขายแล้วนะครับ ตกค่ำมาก็ไม่มีใครมาดู นะครับ ถึงจะเปลี่ยนสีไปบ้างก็เป็นสีสันดอกไม้เนาะ ความจริง ถ้าเราใส่สีขาวเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะมีดอกกาสะลองแล้วก็ ดอกพุดนะครับ เพื่อจะตัดสีเขียวนะครับ ตอนนี้เรามองเหมือนว่าเป็นสีเขียวใบตองทั้งหมดนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันเป็นใบเตยนะครับผม มีชิ้นเดียวนะ มีมีตัวนี้ที่เป็นใบตองนะครับ อ่า มีใบตองครับผมนะครับ ครับผม อ่า นี่ครับ นี่เป็นใบตองงานใบตอง แต่ว่าก็ไม่ทิ้งใบเตยนะครับผม ทุกๆปีนะครับ ทุกๆปีจะทำ จะทำ ใบเตยนะครับผม เพราะว่าหาได้นะครับ เห็นไหมครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ซ้ำแบบนะครับ แล้วก็ขายยี่สิบบาท เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะครับผม ผมจะ จะต้องใส่ดอกไม้นะครับ สีขาวนะครับ ดอก ปีบ ดอกกาสะลอง แล้วก็ ดอกพุดเล็กนะครับ ส่วน ดอกดาวเรืองนั้น ดูงานชิ้นนี้นะครับ เป็นงานง่ายๆนะครับผม อ่า เป็น เป็นทรงที่พับใบตอง พับใบเตยเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นรูปทรงนะครับ สองชั้นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นลายนี้นะครับผม ลายนี้นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกัน ก็พูดง่ายๆว่า นำเสนองานใบเตยนะครับผม นะครับ หลังจากงานลอยกระทงเสร็จนะครับ ก็จะเป็น เอ่อเป็นดอกไม้นะครับ เป็นดอกทำเป็นดอกไม้ใส่ใจกันนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปลงเรื่อยๆนะครับผม โชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีการ พับต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือพับเป็น เป็นกลีบนะครับ เขาเข้าทรงได้ง่ายนะครับ ก็คล้ายๆใบตองนะครับ แต่ว่า ขนาดของใบเตยเขามีขนาดจำกัดอยู่แล้วนะครับ เราแค่ตัด ให้พอดีนะครับ ฝ่ามือหนึ่งนะครับ แล้วก็ พับเข้าหากัน เป็นรูปทรง เป็นกลีบนะครับ ก็รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าอีกสักพักนะครับ จะได้นำไป จำหน่ายนะครับ ที่ในงาน ลอยกระทงนะครับ ที่อำเภอธาตุพนมนะครับผม นะครับ ก็มีสินค้าไปขาย ด้วย มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนำไปขายด้วยในร้านนะครับ มีก็เสียค่าเช่าที่ให้เทศบาลนะครับผม ก็กำไรไม่ได้เยอะนะครับ ก็เล่นสนุกสนุกนะครับผม ร่วมกิจกรรมนะครับ ถ้าเป็น ในเมืองนะครับ ก็คงขายแพง นะเพราะว่าใบเตยต้องไปซื้อหาเขาอีกนะครับ แต่ของของผมนี่ก็ถือว่าของตัวเองมีนะครับใบเตย แต่ว่า รอบที่เอามาทำนี้ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าของแม่ ตัดขายให้ชาวบ้านเขา เอาไปทำข้าวเม่านะครับ ทำขนม อันนี้ก็เลยได้ซื้อเข้ามาเจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาท โลละยี่สิบบาทนะครับใบเตยนะครับผม ก็มีราคานะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ ถ้าถ้าวางติดกันนะครับ มันจะ มันไม่มีช่องว่าง มันก็จะเป็นสีเขียวไปหมด นะครับ เวลาที่วางขายก็จะวางห่างๆกัน แล้วก็ ใส่ดอกไม้นะครับ สีขาวสีเหลืองเข้าไปนะครับ ฐานฐานต้นกล้วยไม่ได้ใหญ่นะครับ เล็กๆนะครับผม แต่ว่าเวลาที่เราพับแล้วเราทำให้กลีบนะครับ บานออกไปนะครับ โอเคนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แจ้งเตือนในครั้งต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ <coughs>